สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนกันนะคะ นี่ อันนี้เป็นรอยทางเลยค่ะ อันเนี้ยจริงๆมันเป็นน้ำกินนะเนี่ย เราจะแกล้งเพื่อนว่าเพื่อนเยี่ยว ตอนนี้ก็มีคนแกล้งหนึ่งแล้วก็สอง สองก็คือเรานะ เนี่ย
แม่จ๋า อยากกินนมไหมไหมแม่
น้องอยากได้จัดมาพี่สายเปย์
พี่หอม
หืม
เอาโทรศัพท์หนูไว้ไหน เอาเหรอ
เนี่ยมีคนเข้าใจผิด <laughs> เขาไปไปเขาเมื่อไหร่จะออกมาทุกคนเตรียมแผนแกล้งไม่นานแล้วเนี่ย จะมาออกมาเมื่อยังอ่ะ
ออกมารถยังออกไปเอาแล้วจ้า
อ้าวแล้วมันเล่นไหมอ่ะ
เขาถามว่าเล่นไหม เล่นแล้วเขางอน
ได้หรือเปล่า
ชื่ออะไรดิคิวเหรอ จะไม่ได้อ่ะ
ใช่ติ๊กคิวนั่นแหละ
วิคิว
ติ๊กคิวล่ะ
วิคิวโครา
ติ๊กคิวล่ะ
เร็วเร็ว เดินออกมาแล้ว เดิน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  เดินออกมาจะลง YouTube
เล่น
เดิน
เล่นคอมอยู่
อุ้ยเธอเยี่ยวเหรอเมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้ที่เธอเดินก็บ้านยี คลิปนี้ขอ ขอลา